เมื่อชาวต่างชาติชาวอเมริกันเผยเมืองไทยดีที่สุดไม่ต้องไปเวียดนามแล้ว เพราะมีบางอย่างที่เวียดนามดูเหมือนกับว่าจะน่ากังวลมากกว่าเมืองไทยซะอีก ประเทศไทยถึงแม้ว่าจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทว่าพอชาวต่างชาติพูดถึงเปรียบเทียบกับคู่แข่งคนสำคัญด้านการท่องเที่ยวอย่างเวียดนาม ก็ดูเหมือนว่าเรื่องนี้ต่างชาติแทบทุกคนจะแนะนำไปในทางเดียวกันว่าเลือกประเทศไทยดีกว่า ไม่ต้องไปหรอกเวียดนาม แต่ทว่าในเรื่องนี้นะครับกลับมีการโต้แย้งกันทางฝั่งของต่างชาติที่เหมือนจะชอบเวียดนามมากๆก็เข้ามาไม่เห็นด้วยนะครับ ก็พยายามจะยกเหตุผลที่เวียดนามทำได้ดีนะครับ มาเปรียบเทียบกับไทยดูซิ แต่ก็เหมือนกับว่าจะมีคนน้อยมากๆเลยที่จะเห็นด้วยกับเขานะฮะ โดยทางฝั่งของต่างชาติที่เปิดประเด็นก็บอกว่าพวกคุณน่ะช่วยตอบผมหน่อย ถ้าคิดว่าประเทศไทยดีกว่าเวียดนามจริง คุณคิดว่าการข้ามถนนในไทยกับการข้ามถนนในเวียดนามที่ไหนปลอดภัยกว่ากัน ผมคิดว่าคุณน่ะคงจะลังเลสินะว่าจะตอบว่าประเทศไทยหรือเปล่าโดยชาวต่างชาติคนแรกนะครับ คุณวิลเลียมเบอร์ตันก็เหมือนว่าจะเป็นแฟนคลับประเทศไทยมากๆเลย คนนี้เข้ามาตอบช่วยเมืองไทยมากๆ เขาบอกว่า สำหรับผมมองว่ามันไม่น่าจะใช่เวียดนามแน่นอนที่จะปลอดภัย ในการข้ามถนน เอาง่ายๆนะ ประเทศไทยถึงแม้ว่าจะไม่ได้ปลอดภัยขนาดนั้นในการข้ามถนนด้วยเช่นกัน แต่ประเทศไทยอย่างน้อยๆ ผู้คนจะมีน้ำใจในการจอดให้คนข้ามถนนมากกว่า ประเทศไทยผู้คนจะชะลอรถให้กับคนที่จะข้ามถนนมากกว่า นี่คือสิ่งที่ผมเจอในไทย มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในทางตรงกันข้ามในเวียดนามจะไม่ค่อยเห็นการแสดงน้ำใจแบบนี้มากนัก ภาพของคนที่จอดรถให้คนข้ามถนนแล้วคนข้ามถนนก็ขอบคุณในน้ำใจของเขา มันเป็นสิ่งที่เห็นในเมืองไทยนะ แต่ผมไม่เคยเห็นในเวียดนามเลย เต็มที่เวียดนามผมจะพบว่าพวกเขาแค่จะพยายามหลบคุณที่พยายามจะข้ามถนนให้ได้ แต่อันที่จริงพวกเขาไม่ได้หลีกให้คุณหรอก ในเวียดนามไม่มีใครถึงขั้นมาจอดชะลอรถให้คุณข้ามถนนไปอย่างสบายๆ อย่างแน่นอน เพราะทุกคนจะแย่งกันไปให้เร็วที่สุด แต่ทว่าทางฝั่งของคนเปิดประเด็นคนนี้ค่อนข้างจะเอ็นเอียงไปทางเวียดนามมากๆ ก็พยายามจะโต้แย้ง โดยบอกว่าไม่จริง สำหรับผมการข้ามถนนในเวียดนามดูท่ามันจะปลอดภัยมากกว่า เพราะคุณสามารถข้ามตรงไหนก็ได้ข้ามได้เลย และผมเห็นว่ามันทำได้จริง เพราะว่าคนที่ขับรถพวกเขาจะหลบให้กับคุณเอง มันอาจจะไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรแบบที่คุณเล่ามาในประเทศไทยนะ ที่เวียดนามมันคือสิ่งที่วิเศษมากๆที่คุณจะสามารถเดินออกไปและทุกคนก็จะพยายามหลบคุณเอง เพราะผู้ขับขี่พวกเขาจะระมัดระวังคนที่ข้ามถนนเป็นพิเศษ ในประเทศไทยที่คุณยกตัวอย่างมา มันเป็นอย่างนั้นตลอดเวลาจริงอยู่เหรอ สำหรับผมไม่เคยเจอนะ ไม่มีใครมีน้ำใจจอดรถให้กับทุกคนที่ข้ามถนนขนาดนั้น และประเทศไทยผู้คนขับรถกันเร็วมากๆ ไม่มีใครมามีน้ำใจแบบที่คุณเล่าถึงหรอก แต่ต่างชาติคนถัดมาก็เข้ามาโต้แย้งนะครับ บอกว่า เออแต่ถ้าคุณจะบอกว่าถนนเวียดนาม ดีกว่าปลอดภัยกว่านี่ผมว่าก็ไม่ใช่ละ คนเวียดนามอาจจะระวังคนที่ข้ามถนนก็จริงแต่สิ่งที่น่ากังวลของเวียดนามก็คือชีวิตบนถนนด้วย มันไม่ได้ปลอดภัยและอุ่นใจเท่าเมืองไทยนะเพราะอะไรนะเหรอ การเดินบนถนนของเวียดนามผมต้องมาระวังว่าจะถูกลักเล็กขโมยน้อยหรือเปล่า กระเป๋าของผมจะมีใครมาหยิบอะไรไปหรือเปล่า แต่ในประเทศไทยผมไม่ต้องรู้สึกอะไรแบบนี้ ในขณะที่ต่างชาติคนถัดมาก็บอกว่า โอ้โหคุณก็ยกมาได้ไงเวียดนามก็ไม่ได้ดีเลิศเลออะไรขนาดนั้นนะ การข้ามถนนในเวียดนามไม่น่าจะปลอดภัยไปมากกว่ากันหรอก จากประสบการณ์ของผมตอนไปเวียดนามผมรู้สึกโชคดีมากๆที่ได้นั่งรถบัสเพราะอะไรรู้ไหมเพราะผมคิดว่า ยิ่งได้นั่งบนรถที่มีขนาดใหญ่เนี่ยโอกาสที่จะถูกชนและบาดเจ็บมันมีน้อยกว่าแต่ขณะเดียวกันถ้าผมเดินอยู่กลางแยกแล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์นับร้อยคันผ่านไปผ่านมาเนี่ย ผมคิดว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้มากกว่าที่ไทยซะอีก ในขณะที่เมืองไทยผมต้องเล่าว่าผมไม่ได้มีความกังวลในเรื่องการข้ามถนนสักเท่าไหร่ แม้ว่าทั้งสองประเทศจะไม่ได้จอดให้ผู้คนข้ามทางม้าลายเหมือนเหมือนกัน แต่ที่ประเทศไทยผมสามารถนั่งรถตุ๊กๆชมเมืองได้อย่างสบายใจ ถ้าจะให้เทียบกันนะเวียดนามผู้คนขับรถแย่งกันแบบเบียดกันเอาเป็นเอาตายมากกว่าอีกถ้าเทียบกับไทย ส่วนเรื่องการข้ามถนนที่คุณยกมาผมมองว่ามันเป็นแค่วิธีการที่ทั้งสองประเทศใช้แตกต่างกันเท่านั้น แต่เอาจริงๆการข้ามถนน คุณก็จะต้องหลบรถอยู่เหมือนเดิม ผมว่าการข้ามถนนทั้งในไทยกับเวียดนามด้านความปลอดภัย มันไม่ได้มีใครถึงขั้นจะทิ้งห่างกันมากนัก แต่สำหรับผมเวียดนามจะให้ความรู้สึกน่ากลัวมากกว่าไทยซะอีก เพราะว่าจำนวนรถที่เบียดกันไปมามันเยอะจนเกินไป ความเห็นจากต่างชาติคนถัดมาก็มองว่า เออต่อให้คุณพยายามจะยกข้อดีของเวียดนามมามากแค่ไหนนะแต่เหมือนกับว่ามันก็ไม่ได้ดูเป็นข้อดีที่โดดเด่นมากไปกว่ากันมากนักสักเท่าไหร่มันคงไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่นะถ้าจะต้องเดินฝ่าจำนวนมอเตอร์ไซค์หลายร้อยคันให้ผ่านพ้นไปได้ เรื่องนี้มันชัดเจนและทำให้เห็นว่าไทยดูจะเป็นระเบียบมากกว่า อย่าลืมว่าประเทศไทยจะมีช่วงเวลาของไฟจราจรที่พวกเขาไม่ได้ปล่อยรถออกมามันจะมีช่วงที่ถนนโล่งพอที่จะเดินข้ามได้อย่างสบายๆในขณะที่เวียดนามถนนจะยังคงเต็มไปด้วยรถอยู่ตลอดเวลา จนคุณจะต้องใช้ความพยายามในการข้ามถนน คือกว่าจะข้ามเดินฝ่ารถไปได้เนี่ยมันก็ น่าหวาดเสียวนะ เพราะมันไม่มีช่องว่างให้คุณเดินข้ามได้อย่างสบายๆเลย นี่แหละคือความแตกต่าง ความเห็นจากต่างชาติคนถัดมาก็บอกว่าดูเหมือนคุณจะพยายามยกเหตุผลเรื่องความปลอดภัยของท้องถนนบนประเทศไทยมาเทียบกับเวียดนามอยู่นะแต่ก็ดูเหมือนว่าเวียดนามก็ไม่ได้ทำได้ดีไปกว่ากันมากนัก แต่ก็นะผมจะพูดถึงสิ่งที่เมืองไทยทำได้ดีกว่าเวียดนามบ้างเผื่อมันจะชัดเจนมากยิ่งขึ้น อันที่จริงเวียดนามยังมีอะไรที่ดูน่ากังวลมากกว่าไทยอีกเยอะเลยเยอะจนคุณเถียงไม่ออกเลยทีเดียวเรื่องแรกเลยก็คือเมืองไทยจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของการลักเล็กขโมยน้อย แม้จะเป็นเรื่องธรรมดาแต่ในมุมของคนเข้าไปท่องเที่ยวผมพบว่าเมืองไทยจะจัดการเรื่องนี้ได้ดีมากกว่าเวียดนาม ในไทยจะไม่ค่อยเจอหัวขโมยคนไหนที่จะพยายามทำแบบนั้นอยู่บ่อยครั้ง แต่เวียดนามไม่ใช่แค่บ่อยแต่ดูเหมือนว่าจะเป็นความปกติอย่างหนึ่ง การลักเล็กขโมยน้อยเหมือนจะเกิดขึ้นได้มากกว่าในเวียดนาม ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของในกระเป๋าของคุณ หรือแม้แต่โทรศัพท์มือถือ แต่ผมก็นับถือน้ำใจของคนเวียดนามนะ ที่บางครั้งพวกเขาก็พยายามจะเตือนผมอยู่บ่อยครั้งเลย ว่าอย่าโชว์ของมีค่าจนเกินไป ในขณะที่ประเทศไทยไม่มีใครมาเตือนผมเลย เพราะมันไม่ค่อยมีการลักเล็กขโมยน้อยเกิดขึ้นยังไงล่ะ เรื่องที่สองก็คือข้อดีที่ทำให้ผมต้องยกให้ไทยเป็นประเทศที่ดีที่สุดในการมาท่องเที่ยว เพราะเรื่องนี้เป็นเหตุผลที่ทำให้ใครหลายๆคนไม่ไปเวียดนาม แต่ในทางกลับกันประเทศไทยกลับทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆ นั่นคือเรื่องของการบริการ คนไทยขึ้นชื่อเรื่องการมีมารยาทที่ดี พวกเขาอยู่ในระดับการได้คะแนนงานบริการที่ยอดเยี่ยม แต่สำหรับเวียดนามเห็นทีจะได้คะแนนแบบเด็กหลังห้อง มีคนมากมายที่เคยไปประเทศไทย พอพวกเขาไปที่เมืองไทยมาจะตั้งมาตรฐานงานบริการไว้สูงมากๆ เพราะพวกเขาจะได้เจอกับสิ่งที่ดีที่สุดเข้าให้ แต่พอไปเวียดนามกลับพบว่าหลายคนก็เริ่มจะบ่นเรื่องของการให้บริการของผู้คน ในตอนแรกผมเองพยายามจะปรับตัวและก็ทำความเข้าใจ แต่อาจจะเป็นเพราะสำเนียงการพูดที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด ผลลัพธ์ของความสุภาพก็เลยดูต่างกันมากๆ แม้ว่าทั้งสองประเทศจะอยู่ใกล้เคียงกัน แต่พอใช้เวลาสักพักผมก็พบว่าทั้งสองที่ต่างกันเกินกว่าจะปรับตัวได้ ร้านอาหารในเวียดนามเมื่อเทียบกับที่เจอในไทย การบริการยังไม่ค่อยดีนัก อีกทั้งการสื่อสารอาจจะเป็นปัญหาอยู่บ้าง ที่ประเทศไทยแม้บางทีจะสื่อสารกันไม่เข้าใจ แต่ดูเหมือนว่าคนไทยจะดูมีรอยยิ้ม ดูมีความเป็นมิตรที่ส่งมาให้คุณอยู่เสมอ นี่คือความแตกต่าง สุดท้ายผมจะพูดถึงเรื่องที่สำคัญมากๆ ก็คือความอุ่นใจที่มีต่อสนามบิน ในที่นี้ก็เป็นเรื่องของการลักเล็กขโมยน้อยอยู่ แต่คงไม่มีใครคิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้ในสนามบินใช่ไหมล่ะ โอเค ประเทศไทยนะไม่ค่อยมีปัญหานี้เลย ประเทศไทยยังคงมีมาตรฐานที่ดี แต่เวียดนามมีเรื่องให้ถูกพูดถึง เรื่องของกระเป๋าเดินทางที่คุณโหลดใต้ท้องเครื่องมันถูกเปิดออกมาอย่างน่าตาเฉยที่เวียดนาม บางคนก็บอกว่าถ้าเจอแบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจเพียงแค่คุณต้องเก็บของมีค่าติดตัวเอาไว้ พวกเขามักจะบอกว่าในสนามบินการมีอะไรแบบนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ในเวียดนามด้วย แต่ประเทศไทยผมไม่ค่อยเจอว่าจะมีอะไรแบบนี้เลยนะ ผมพยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้เพิ่มเติม ก็พบว่าพวกเขาจะแนะนำให้เราต้องดูแลตัวเอง เก็บของมีค่าของตัวเองเอาไว้ เลยกลายเป็นว่ากระเป๋าเดินทางของผมก็เหลือไว้แต่เสื้อผ้าเน่าๆที่ยังไม่ได้ซักหลังจากเดินทางเที่ยวมาทั่วประเทศไทย กับของใช้ส่วนตัวเล็กๆน้อยๆเท่านั้น เอาล่ะถ้าคุณคิดว่าเวียดนามยังดีกว่าไทยอย่างไร้ข้อกังวลก็สามารถโต้แย้งเข้ามาได้ ถ้าคุณว่างแล้วก็เข้ามาตอบกลับหน่อยนะ ช่วยตอบกลับในหัวข้อเหล่านี้ ซึ่งผมมองว่าเมืองไทยยังคงดีที่สุดอยู่ ผู้คนบริการดีช่วยเหลือดี ยิ้มแย้มแจ่มใสและมีน้ำใจ ผมเห็นด้วยในเรื่องของสภาพแวดล้อมที่อาจจะดูคล้ายๆกัน แต่พอเอาเข้าจริงๆ ผมพบว่าสิ่งที่ดึงดูดได้อย่างแตกต่าง คือผู้คนในประเทศไทย ผู้คนในเมืองไทยพวกเขาทำให้ไทยดูเป็นประเทศที่น่าไปกว่าเวียดนาม ทางฝั่งของต่างชาติที่เปิดประเด็นก็พยายามเข้ามาโต้แย้ง แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยมีเหตุผลสักเท่าไหร่ เขาได้แต่พยายามบอกว่าสิ่งต่างๆที่คุณยกมา มันก็มีที่เมืองไทยทั้งนั้น นี่คือข้อโต้แย้ง อ้าว แล้วทำไมความนิยมในประเทศไทยถึงสูงกว่าเวียดนามล่ะ แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องราวในวันนี้ ท่านผู้ชมจะโต้แย้งออกไหมถ้าเขาพูดมาสักขนาดนี้นะฮะ สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยนะครับ